เกินคาดพี่น้อง มีมากกับยายน้อมสองดอกนุ่มแน่แก่แน่ก็โอ้สวยอยู่ ตั้งแต่เป็นเห็ดไข่ครับโอ้ มาอีกแล้วยายน้อมสีแดง โอ้มาเป็นครูมาเป็นครู โอ้ย ตายอยู่มัน
ได้อยู่
อยู่ใต้ใบตองเลย แล้วยายน้อมสีแดง โอ้ น้ำถนนก็ว่ากันเคลียร์เต็มเลยบัดนี้ นะอ่า มาเป็นครูมาเป็นครู โอ้ย ตายอยู่มัน นี่เราจะไม่มีเหรอเนาะ อ้าว
ได้อยู่
อยู่ใต้ใบตองเลย อ้าวไปเรื่อยๆครับ ออกไปนี่ครับบ่มีครับก็กลับดอกรถทั้งนั้นพอดี โอ้นี่ขอนไม้ต้นไม้ยังไม่ได้ออกตัวนะ พายุมา ลม จะผ่านเสียงนะ โอ้ มันมาอันคือเก่าอันว่านสิบ่ได้เห็ดดิมันยายน้อมอยากมาก็พาเพิ่นมาซื้อซั่น เห็ดไข่โอ้มื้อนี้งามเนาะเห็ดไข่กับเห็ดนั่นแหละครับ สุดยอดสุดยอดไปไปไหม ไปอีก ครับเต็ม โอ้แต่ว่าอย่าง เนี่ย ดอกนุ่มแน่แก่แน่ก็โอ้สวยอยู่ ตั้งแต่เป็นเห็ดไข่ครับโอ้ มันเห็ดมันเศร้าออกเลย ที่เก่านั่นเขาจะเคลียร์เต็มเลย นี่โอ้มันครับเดี๋ยวไปซื้อเห็น เบิ่งนะ อ่ะ นี่นี่ก็ เป็นหลอดอีกดอกนึงเจอนั่นนี่ แบบนี้ครับ นี่ดีดีเห็ดขนาดอยู่ใบไม้ใบเดียว คนเคลียร์นะมันยังเกิดขึ้นมาจนเฒ่าได้เนาะ อันใดอยู่ทั้งผล เอาอย่างเหลืออยู่เกินขาดพี่น้อง มีมากับยายน้อมสองคน นี่ครับ
คนรู้ว่ากัน
โอ้งามเลยสำเนียง แล้วนี่คือเห็ดอะไร ถึงหวานถึงขมไปโอ้ น่าแหละวะเนี่ย ก็งามเห็ดไข่นะ
เรียนแสน เรียนลงว่าไป ไปหน้าเรียนหน้ากัน